ตะไคร้นี่เขาเรียกว่าตะไคร้ยัดปากของจริง ปลาช่อนนาตัวใหญ่มาก แม่ก็ทำใส่กรอกใส่วุ้นเส้น อันนี้ใส่ข้าวสุกไหมนี่แม่
ใช่ เดี๋ยวเขาเอายกหม้อข้าวสุกมาเลย
พอไหมนะ สองช้อน
ผู้ชายนะ
ช้อนช้อนไม่หรอก ทำรากผักชีลงไปกระเทียมใส่อีก
พันกว่าบาทไง เด็กน้อยมาเอาปืน
ช้อนเลี้ยงหรือช้อนไหน
ช้อนไอ้ช้อนหา ลูกไปเข้าอยู่ในนาเขา
มันรอดตายมาได้มือหลายมื้อแล้วนั่นน่ะตัวใหญ่ขนาดนี้
โอ้เจ้าของเขากินปลา เขาย่างไว้กินเขา
อันนี้ทำไส้กรอก เส้น
เขาย่างเขา
มันจะอร่อยต้องท่านั่งหนึ่งเท่านั้น นั่งขัดสมาธิก็ไม่อร่อย
ต้องท่านี้ใช่ไหม
มันต้องเป็นท่าประจำเห็น
เรา
โอ้
ใครตำน้ำพริกที่นั่งท่านี้ทั้งนั้นเลยยกเว้นคนแก่
เขาจะสั่งคอหมูเขาสองกิโลไม่รู้จะได้แบบนี้
ถ่ายยันเม็ดไข่เลยไหม
ฮะ
สั่งที่ไหน
สั่งรถไงหมูรถไงหมูร้านนี้กิน
ถามว่ารถไอ้คันนี้เทิร์นแล้วได้เท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่เอาดาวจะเอาคันใหม่
ยากขึ้นเลย
โทรศัพท์ไปอยู่วะ ไอโฟนสิบแปด น้ำแค่ถุงใส่น้ำก็หน่อยเดียวข้าวก็ผสม
ไส้กรอกยายง
ไม่พอยัง เอามา
ไอ้นี่ทำกินใช่ไหมแม่
ใครซื้อนาฬิกา
อืม
กิน
มาว่าอันแบบ สะใจจังเลย เนี่ยใส่ให้หมดเลยอะยง หมูมันเยอะเกิน
ใส่พริกไทยอีกได้ห่อพริกไทยแก้วเธอน่ะ
มันจะอร่อยต้องท่านั่งนี้เท่านั้น นั่งขัดสมาธิก็ไม่อร่อย
ลองท่านี้ใช่ไหมที่เรา
มันต้องเป็นท่าประจำเห็นใครตำน้ำพริกที่นั่งท่านี้ทั้งนั้นเลย ยกเว้นคนแก่
พรุ่งนี้สั่งคอหมูเขาสองกิโลไม่รู้จะได้แบบนี้
ถ่ายยันเม็ดไทยเลยไหม
ฮะ
สั่งที่ไหน
สั่งรถไงหมูรถไงหมูร้านนี้กิน
ถามว่ารถไอ้คันนี้เทิร์นแล้วได้เท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่เอาดาวจะออกคันใหม่
ยากจังเลย
ใส่น้ำก็หน่อยเดียวข้าวก็ผสม
ไส้กรอกยายยง
ไม่พอยัง
เอามา
ไอ้นี่ทำกินใช่ไหมแม่
ใครซื้อนาฬิกา
อืม
กิน
มาว่าอันอย่างแบบ สะใจจังเลย เนี่ยใส่ให้หมดเลยอะยง หมูมันเยอะเกิน ใส่พริกไทยอีกได้ห่อพริกไทยแก้วเธอน่ะ
โอ้ยว่าดีๆทำซะก็
โอ้ ได้แล้วมั้งเนี่ย
พอแล้ว
อืม
เดี๋ยวมันแห้งจัด
สุดยอดโอเคแล้วได้แล้ว ผมชอบตรงแผ่นข้างหลังมันนะ
เออเมื่อกี้เลยมาก็ลืม บอกไอ้ยุงไงว่าข้าว
ก็หุงข้าว
อันนี้พริกหรืออืมพริก
ไม่เป็นพริก ชิมดูเผ็ดไหมเผ็ดไหมครับ
คนเอามีดมาทำไม
<laughs> เผ็ดไหมเผ็ดไหมพี่ จิ๊บจิ๊บ
เฮ้ย
อ่ะ
รสชาติ
เหมือนรสชาติมันได้ใช่ไหม อืม
หมอรักก็เก็บออกมาแล้ว
Tôi nhận đại như bên
อืม
ผู้เขาคล่องเขาก็อินวัดยะเนาะ
เออ นี่ไงมันไม่สุกอ่ะมันมันอัดแน่นเกินไป
เออ
นี่ไง
เอายังไงดี
ย่างต่อไหม
อืม
มันแทนที่เกี่ยวกับบุตรชาย
มันยังไม่เหลืองเนาะ เขาเอออันนี้เหลืองเอง มา
มึงหน้าอกมาเต็มเงี้ยยังไงมันก็ตักไม่ได้หรอก
ทำไม
กระเทยหน้าอกมาเต็มขนาดนี้ต้องให้เข้ากรมแล้ว
พบกับเมนูไก่อบฟอยล์ครับ
มา ดีกินมะม่วงกวน ไปมะม่วงกวน เหรอ
ว่าอย่าไปตามเจ้ามาแก๊สไส้กรอกแค่เสร็จแล้ว
จ้างอีหลัก
เจ้าเก่า เจ้าเก่า
อ่ะอีหลัก
ไปกินแล้ว
พอแล้วไปทะเลปูปูแบบนี้
กินนึงเฮ็ดมันบ่สุก
โอ้ หัวยกมาเนาะตอนนี้ยังอยู่
ก็เหลืองแล้วบอก ข้างในมันบ่สุกข้างใน
ญี่ปุ่นอยู่
ไปยกมา
เออ
มาเรื่อยเนาะ
เพิ่งมาเอง เออเออเออแล้วหน่อยนะ ซื้อไปแล้วของวัดน่ะ จ้าพี่ดาว
อืม ตัวใหญ่มาก
ฮะ ไม่ได้แล้วพรุ่งนี้ล่ะ ล้างมือสระน้ำแล้วพรุ่งนี้ล่ะ มาล้างนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาน้ำไหนเล่น โคตรขายเพื่อนเพื่อนเนี่ย เออ
อันนี้เป็น <laughs> ปลาปลาช่อนอะไรนะเผาฟอย ดูทางนี้ทำอะไรกัน นี่ นะครับ
เขาจะรีดเนี่ยแม่เปิ้น
ข้าวหม้อหนึ่งสามกระป๋อง กับสี่กระป๋องอะคุณ
แม่กำลังมัดเลย
วุ้นเส้นอีก
วุ้นเส้นห่อหนึ่ง หมูนี่ก็เกือบสองโลคุณละมั้ง
เดี๋ยวเพราะถ้าเที่ยวมือนี่แหละ
จริงอ่ะที่ที่อัญญายงใส่หมูเยอะไป
เออ
อายงต้องใส่หมูโลหนึ่งแล้วข้าวสักสาม
อ้าวก็ว่าจะกินเนาะ
ถ้าถ้าถ้าเที่ยวมือนี่เขาบอกไปมีแต่ข้าวนอกรุ่นเนี้ย
ก็จะทำ
รุ่นก่อนก็มีแต่อัน
ก็ว่าจะทำก็ว่าจะทำกิน
เนื้อหมูแดง มีเนื้อหมู
แหมเฮ้ยเขามาถึงร้อยกันเลยดอเนี่ยหนูว่าตุ้มตุ่มไม่อยู่หรอกถ้าตุ้มตุ่มอยู่ติดแล้วเนี่ยสัญญาณเนี่ยตุ้มตุ่มอ่ะ
ก็ห้าสิบ
หรือไปกับเขา
ไป
อาจังไรแท้ละกลุ่มนั้นมันบอกไหวละไม่ไปฮะ
เนี่ย แล้วไปเธอมาติดสัญญาณเน็ตปกติติดนะ
โทรศัพท์เพิ่นบอกค่อยดี
ปูโทรดิ
เปิ้ลกว่าจะโทรกว่าเขาจะรับต้องสองรอบสามรอบ
พี่ปูอันนี้มันไม่มีสัญญาณเน็ตเลย
เออ อีนิยมสิเอาโทรศัพท์ไป
โทรมาแล้วเนี่ย
เพิ่งมี เพิ่งจะติด
ได้กินไปเลยกับข้าวก็อยู่กันดารจะตาย อันเป็นบ่เป็นตะ